คุณกำลังฟังรายการ FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทย พูดคุยเรื่องที่ใช่ของอุตสาหกรรมไทยวันนี้ กับดร.คมสัน เหล่าศิลปเจริญ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ FTI Podcast FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทย พูดคุยเรื่องที่ใช่ของอุตสาหกรรมไทยวันนี้ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธานกลุ่มอุตสาหกรรมรองเท้าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมรองเท้า ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้นะครับหลังจากที่มีปัญหาเรื่องโควิดออกมาแล้วเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมของเรามีการส่งออกไปต่างประเทศเป็นอย่างไร แล้วก็มีการปรับตัวอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับรวมทั้งเทคนิคแล้วก็การพัฒนาการต่างๆของอุตสาหกรรมรองเท้าของประเทศไทยบ้านเราด้วยนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับท่านเป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมรองเท้าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณธำรงค์ นิติประเสริฐสวัสดีครับคุณธำรงค์ครับ
สวัสดีครับ
กลุ่มนี้มีสมาชิกเยอะไหมครับคุณธำรงค์ครับ
กลุ่มเรามีสมาชิกประมาณสัก 37 โรงงานครับ
ครับ
ครับก็เป็นโรงงาน
ประกอบด้วยผู้ผลิตหมดเลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ครับประกอบด้วยผู้ผลิตทั้งหมดเลยครับเป็นผู้ผลิตระดับใหญ่ถึงกลางค่อนข้างไปทางใหญ่นะครับ
อ๋อเล็กกลางใหญ่
สมาชิกเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็ทำส่งออกในกลุ่มสักเกือบ 70-80% นะครับ
อืมครับครับส่งไปแถบไหนบ้างครับ
ครับเราส่งไป อเมริกาอันดับหนึ่งก็ยังเป็นอเมริกานะครับ
อืม
ส่งอเมริกายุโรปเกือบครบแล้วครับเกือบทุกภูมิภาคของโลกนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ครับ
อุตสาหกรรมเราเนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่ในอันดับต้นๆเนี่ยนะฮะของอุตสาหกรรมโลกนะครับอุตสาหกรรมรองเท้าในโลก
อืม ครับ
อุตสาหกรรมรองเท้าในโลกเนี่ยนะฮะก็อันดับหนึ่งก็คงเป็นประเทศจีนละนะครับ
ครับ
อันดับสองก็เป็นประเทศเวียดนามนะครับ
อืม
อันดับสามก็จะเป็นบราซิลนะครับ
อ๋อครับ
แล้วอินโดนีเซีย เนี่ยนะฮะแล้วมาอินเดียนะครับนี่คือภาคอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับอุตสาหกรรมรองเท้าใหญ่ๆ
อืม อืม ครับ
ในโลกนี้ครับ
จีนกับเวียดนามนี่น่าจะมาช่วงหลังใช่ไหมครับคุณธำรง
ว่างั้นเถอะ จีนกับเวียดนามเนี่ยนะครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี่เขาประเทศเขายังไม่เปิดอย่างจีนใช่ไหมครับอย่างเวียดนามเนี่ย
แต่ก่อนนี่ก็จะเป็น
แต่ก่อนไทยเรานี่น่าจะครองตลาดเยอะเหมือนกันเลยนะครับใช่ไหมครับ
เกาหลี แต่ก่อนจะเป็นเกาหลีครับเกาหลีไต้หวันมาก่อนจีนนะครับ
อ๋อมีเกาหลีด้วย อ๋อ
มีไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะครับก่อนจีนแล้วก็จีนแล้วก็ของไทยเรา
อ๋อครับ อืมๆๆๆ ครับ
มาเพิ่งจะมาในช่วงปี 40 เนี่ยนะฮะ
อ๋อครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับช่วงแรกๆช่วงนั้นกำลังบูมนะครับ
ช่วงนั้นกำลังดีเลยนะครับเพราะว่าส่งไปแล้วลดค่าเงินบาทพอดี
ครับ
<chuckles> ได้กำไรกันทั่วหน้า
<laughs> นะ
<chuckles>
ช่วงนั้นนะฮะแล้วก็เราเองเนี่ยนะ
ครับ
ก็ ค่อนข้างทำเป็นอุตสาหกรรมที่ ค่อนข้าง stable แล้วเนี่ยนะ
ครับผม
วันนี้นะคือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ
อืม ใช
นะเมื่อ่ปี 40 หลังจากนั้นก็ นะโรงงานปิดไปทั้ง 200-300 โรงนะครับ
อืมครับ
ที่เหลืออยู่วันนี้ก็คือ
ครับ
survival เนี่ยนะคือคนที่ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
รองเท้าที่เราทำเนี่ยนะ เราก็ทำรองเท้า เกรด B บวก กับ A
อืม
เสียส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นรองเท้า ที่ราคาไม่แพงนักเนี่ยนะเป็นวอลุ่มมากๆเนี่ย
ครับ
นะคงสู้ประเทศอย่าง บังกลาเทศ นะครับ
อืมใช่
หรือประเทศ ปากีสถานหรืออินเดียคงไม่ได้
อืม
นะครับรองเท้าเราค่อนข้างที่จะเป็นรองเท้าที่มีคุณภาพนะครับ
ครับ
นะ แล้วก็
รองเท้านี่ก็ใช้แรงงานเข้มข้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับรองเท้าเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ใช้แรงงานเข้มข้นเพราะว่าส่วนประกอบของรองเท้าเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็เป็น ส่วนประกอบของ Product ที่มาจากธรรมชาติ นะครับ
อืมครับ
จะใช้ robot มากนี่ก็คงจะลำบากนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรม
อืม
วัตถุดิบนี่นะ
ครับ
ขึ้นกับวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติแล้วก็มัน ไม่มีความ consistent มันไม่มีอย่างเช่นหนังอะไรพวกนี้นะเราใช้เยอะ
อืม
นะครับ
อ๋อครับๆส่วนใหญ่ที่เราส่งไปนี่จะเป็น
ครับ
OEM เสียเยอะไหมครับหรือว่าเป็นแบรนด์ของเราเองด้วยครับ
ส่วนใหญ่ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอุตสาหกรรมรองเท้าเราก็เป็น OEM เยอะ
ครับ
นะครับเป็น OEM ซะเยอะนะส่งออก
อืมครับ
เมื่อก่อนเราเคยส่งออกถึง 1.5 billion
โอ้โฮเยอะมากเลย
US ดอลลาร์
ครับ
นะ
ครับ
แล้วต่อแล้วก็มันลดลงมาเรื่อยๆนะตามสภาพ
แบรนด์รองเท้าดังๆนี่ก็ทำกับประเทศเราหมดเลยนะครับใช่ไหมครับแต่ก่อน
ครับประเทศเราหมดนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็เหลือยอดส่งออกสักเกือบ 20,000 ล้านนะต่อปี
อ๋อครับ
ก็ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับ
ครับไม่น้อยๆ
นะครับไม่น้อยครับ
ครับตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการย้ายฐานการผลิตอะไรไหมครับในประเทศเราเนี่ยครับ
คือตอนนี้มันกลับกันนะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยนะมันทำให้
ครับ
geopolitical ของโลกเนี่ยนะ มันเปลี่ยนไปโดยอย่าบอกว่าโดยสิ้นเชิงนะเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ นะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าเรามีปัญหาคือการย้ายฐานการผลิตออกจากเมืองไทยเกือบหมดนะฮะ
ครับ
อุตสาหกรรมที่เหลืออยู่ก็เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ทำงานด้วยคุณภาพนะฮะแต่วันนี้เปลี่ยนไปนะตั้งแต่
ครับ
เริ่มโควิดเพราะว่ารองเท้าแบรนด์ดังๆเนี่ยนะครับหรือรองเท้าหรือ corporation ที่เขามีเขากระจายความเสี่ยงในการผลิตสินค้าทั่วโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาก็เริ่มมองแล้วว่าจะผลิตที่จีนผลิตที่เวียดนามหรืออินโดนีเซียประเทศเดียวเนี่ยนะคงไม่ไหวละ นะเพราะว่าถ้าหากว่าในประเทศใดประเทศหนึ่งมีเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่มีสินค้าจะขายยกตัวอย่างนะอย่างเวียดนามนี่ปิดล็อคดาวน์ได้เกือบ2
อืม อืม ครับ
เดือนแล้วนะครับ
อืมครับ
ก็คือ completely lockdown เลยเนี่ยนะฮะ
อืม อืมๆๆ
การล็อกดาวน์ของเขาไม่เหมือนประเทศไทย
ครับ
ก็คือล็อคดาวน์คือปิดก็คือปิดนะครับ
อืม
นะแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อเขาก็ผมว่าน้อยกว่าเรานิดหน่อยประมาณ 12,000 13,000 เนี่ยนะฮะ
ครับ
วันนี้นะ as of today เนี่ยนะแต่ประเทศเวียดนามนะประกาศปิดต่อนะล็อกดาวน์ต่อไปอีก2อาทิตย์
ครับ อืม
เพราะจะเห็นว่านะสินค้าหลายหลายตัวเลยนะมันขาดแคลนนะ
ครับ
ลองดูนะครับลองไปดูพวกอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้พวกนี้นะฮะนะ
อืม
จะเห็นว่าขาดนะ
ใช่ๆ
จะเห็นว่าขาดรองเท้าก็เหมือนกันเนี่ยนะ supply เนี่ย ขาดแคลน
ครับ
นะแล้วก็ ผมว่าหลังจากโควิดปีหน้าเนี่ยนะหรือหลังจากนั้นเนี่ยนะจะภาพของอุตสาหกรรมจะเปลี่ยนไปนะ
ครับ
เมืองไทยเนี่ยนะอุตสาหกรรมรองเท้าที่เห็นว่าจะ ย่ำแย่แล้วเนี่ยนะเขาถอนออเดอร์ไปหมดแล้วเนี่ยนะก็เหลือเฉพาะแบรนด์ดังๆเนี่ยนะ
อืม ครับ
ก็เห็นว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีลูกค้าเข้ามานะเข้ามาดูแล้วนะ
ครับ
จากเวียดนามเอ่ยจากจีนเอ่ยจากอินโดนีเซียเอ่ยเนี่ยนะ
อืมครับ
เพราะว่าเขาก็กระจายความเสี่ยงแล้วนะ
อืมใช่
ครับผมว่าเกือบทุกอุตสาหกรรมเนี่ยเหมือนกันหมด
อืม
แล้วก็ในช่วงนี้ในช่วงโควิดเนี่ยนะผลกระทบจากโควิดใน worldwide เนี่ยนะครับทำให้
ครับ
supply ของอุตสาหกรรมรองเท้าทั้งโลกเนี่ยนะฮะ
อืม
นะผมว่าลดลงไป 30%
โอ้ครับๆครับ
30% เลยเพราะว่าในอุตสาหกรรมรองเท้าเนี่ยอยู่ในเอเชียนะอยู่ในเอเชียเสียผมว่า
อืม
70-80%
โอ้ส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่
นะ ส่วนใหญ่ในเอเชียเลยนะยกตัวอย่างถ้าคุณอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะในอเมริกานะคนเดินมา10คนเนี่ยนะฮะเป็นรองเท้าที่ทำในเอเชีย7คู่
อืม อืมๆครับ 7คู่ <chuckles>
<laughs> เอาอย่างนี้เลยนะแล้วใน7คู่นั้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ๆ
นะ5คู่เนี่ยนะ
ครับ
made in China
ใช่ๆๆ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
<chuckles>
Supplychain ในโลกของอุตสาหกรรมรองเท้าเนี่ยอยู่ในเอเชียทั้งหมด
<chuckles> เห็น
เนี่ยนะจะมี
<chuckles> ครับ
บราซิลบ้างอะไรบ้างก็เป็นรองเท้าหนังนะแต่เป็นรองเท้ากีฬารองเท้า
ครับ ครับ ครับ
พวกไฮเทคเนี่ยนะอยู่ในไม่เวียดนามจีนอินโดนีเซียก็เมืองไทย
ครับ
นะครับ
เห็นมีคนเคยพูดบอกว่า10คู่นี่5คู่เป็น Made in China ใช่ไหมครับก็เหมือนกับว่าเราใส่รองเท้า
ครับครับ
Made in China นี่คนละ1ข้าง <chuckles> ใช่ไหมครับ
ครับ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  ครับหรือไม่งั้นถ้าเกิดว่าจีนไม่ทำ
<chuckles> ครับ
รองเท้าให้อเมริกาคนอเมริกาใส่นะ5คนใน10คนของอเมริกานี่ไม่มีรองเท้าใส่
ไม่เหลือรองเท้าใส่ใช่ใช่ๆ
นี่อันนี้คือภาพของโลกเนี่ยครับ
<chuckles> ครับ ครับ
ย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยผมว่าอุตสาหกรรมเรานี่นะก็น่าที่จะเป็นผลดีในโควิดเนี่ยนะใน
ครับ
แน่ละในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยนะเราย่ำแย่มากเนี่ยนะหลายโรงงาน
ครับ
ก็ต้องถือว่าปิดอะนะหรือเกือบปิดนะเพราะว่าสายป่านไม่เพียงไม่พอนะครับตั้งแต่เดือนเอพริลของปีที่แล้วตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว
ครับ อืมๆๆ ครับ
นะจนกระทั่งถึงเดือน8นะฮะนะออเดอร์ต่างประเทศนี่ไม่มีเลย
ครับ
นะครับแล้วทำให้
อืม
สภาพโรงงานเนี่ยยุ่งเหยิงมากถ้ารัฐตอนนั้นไม่ช่วย support ประกันรายได้ก็ลำบากแต่ตอนนี้เริ่มจะฟื้นแล้วครับ
ใช่ ครับ
เริ่มจะฟื้นเมื่อไหร่นะครับอุตสาหกรรมเราจะฟื้นเมื่อมีวัคซีนเข็มแรก
ครับ อืม อืมครับ
นะก็คือปลายปีที่แล้วนะปลายปีที่แล้วพอมีวัคซีนปั๊บทุกอย่างมันก็ดูสดใสขึ้นเนี่ยนะฮะ
อาใช่ๆ
แต่ว่ามันจะดีขึ้นจริงๆก็จะเริ่มมา quarter 2ของปีนี้นะครับเริ่มมี
ครับอืม
activity นะฮะยุโรปตั้งแต่ quarter 1แล้วยุโรปเปิดประเทศอเมริกาก็เปิดประเทศ
ใช่ตอนนี้ออร์เดอร์อืมๆ
ถึงแม้ว่าเขาจะมี โควิดเยอะนะฮะแต่ว่า
ครับ
เขาก็เปิดประเทศต้องอยู่ให้ได้โควิดนะก็มีแรงซื้อเข้ามานะครับ
ครับ ใช่เขาอั้นมานานด้วยนะครับช่วงหนึ่งก็ของขาดไปใช่
ครับอันมานาน อันมานานของขาดเกือบทุกอุตสาหกรรมนะครับไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมรองเท้าอย่างเดียว
เออใช่ครับ ส่งออกไทยเราเลยตอนนี้ได้
เกือบทุกอุตสาหกรรมลองดู
อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ
นะครับ ครับสังเกตดูว่า2 เดือนที่แล้วใช่ไหมยอดส่งออกเพิ่มขึ้น 40% สูงขึ้น
เห็นเขาบอกว่ายอดส่งออกสูงขึ้นเป็นโอ้โฮมากมากในรอบ10ปีหรืออะไรเนี่ยครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า
มากเลย ครับเพราะว่า เขาอั้นมานานนะค่าเรือก็แพงขึ้นเกือบ
ครับใช่ครับ
100% อ่ะค่าระวัง่เรือ
ใช ใช่ระวังเรืออีก
ใช่ไหมฮะแต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้จะผมคิดว่าจะอยู่แค่ไตรมาส 2ของปีหน้าแค่นั้นเองหลังจากนั้นไอ้
อืม
balance ของโลกเนี่ยนะก็จะเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
ไม่มากแล้วก็คือว่าโลกก็จะ balance แล้วนะซื้อขายเนี่ยนะสต็อกเนี่ยนะ
อืมครับ อืมมันก็เริ่มจะเข้าที่ใช่ไหมครับ
เริ่มจะเข้าที่แล้วเนี่ยนะก็จะเห็นภาพตรงนั้นจะเห็นภาพจริงๆแต่ไงก็ตามผมว่าเนี่ยนะในภาพเช่นนี้เนี่ยนะหลังโควิดก็น่าจะดี
อืม อืมครับ ครับ อืมๆๆ
คือไม่แย่อุตสาหกรรมรองเท้าเราไม่แย่กว่านี้แล้วก็เริ่มดีขึ้นนะแต่ดีขึ้นมากก็คงจะไม่อะครับเพราะอุตสาหกรรมรองเท้าเป็นอุตสาหกรรมที่
อืม ครับ ครับ
consume ไอ้แรงงานเยอะ
เยอะใช่ครับ
ครับ เยอะมากเยอะมากแล้วก็แรงงานของเราเนี่ยนะ
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าเราก็เริ่มเข้าสู่ยุคหรือประเทศที่มีผู้สูงวัยเกิน 25% ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะแรงงานที่จะมาใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยนะ
ครับ
คงจะมีไม่พอละแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่เราหวังว่าเนี่ยนะฮะจะช่วยเราเช่นพม่านะครับก็หลายโรงงานเลยนะครับเริ่มไปเปิดที่พม่าเริ่มก็ตอนนี้ก็ต้องหยุดชะงักนะ
อืม อาปัญหาการเมือง
เพราะว่าช่วงโควิดแล้วก็สถานการณ์การเมือง
ครับ <chuckles> อืมตอนนี้พูดจริงๆก็คือคู่แข่งในโซนใกล้ๆบ้านเรานี่ก็น่าจะเป็นเวียดนามใช่ไหมครับ
ครับเวียดนามเขาไปไกลกว่าเรามา
แต่ อืมไกลกว่าเราเหรอครับ
ต้องยอมรับว่าเกือบทุก
เขาจริงๆเขามาทีหลังเรานะรองเท้าเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับเข้ามาทีหลังเราครับเข้ามาทีหลังเรา
อ๋อแต่ต่างชาติไปลงทุนเยอะ
ครับแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มจะสำหรับอุตสาหกรรมรองเท้าเวียดนามวันนี้ peak แล้วล่ะ
อ๋อพีกแล้วใช่ไหมครับ
ก็คือ peak แล้วล่ะครับ peak แล้วนะ
อืม
peak แล้วเพราะว่า
แต่เขาได้เปรียบเราเรื่องสิทธิประโยชน์ทางการค้าเปล่าครับเรื่อง GSP
ถูกต้องอันนี้คือเรื่องที่ผมอยากจะฝากถึงภาครัฐแค่นั้นเอง
อาได้เลยครับพูดได้เลยครับ
นะฝากถึงภาครัฐเนี่ยนะว่า
ครับ
เวียดนามเนี่ยเขา active มากนะครับในการ เจรจาทางการค้าระหว่างประเทศนะครับนะ
ครับ
เขา active มากไม่เหมือนของเรา
อืม
นะผมรู้สึกว่าของเราเนี่ยนะไม่เขา
อืม
active เลยนะครับ
ครับ
นะ FTA ระหว่างไทย EU ก็ไม่ค่อยขยับเขยื้อนไปไหน
เออ FTA นี่ก็สำคัญมากเลยนะครับ
นะครับ ครับสำคัญมากนะเพราะว่ารองเท้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ
landed cost นะ
อืม
รองเท้าในเวียดนามถูกกว่าเราเนี่ยนะ
ครับ
ประมาณ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
7 ถึง 15% landed cost นะ
อ๋อครับ ใช่
หมายถึงว่ารองเท้า
ครับ
FOB จากโรงงาน
ครับ
ราคาเท่ากันสมมติว่าโรงงานผมรองเท้า10เหรียญ
ครับ
เวียดนามรองเท้า10เหรียญนะฮะ
ครับ
แต่เวลาส่งไป ที่ประเทศยุโรป
ครับ
รองเท้าเวียดนามนะ
อา
ไม่ต้องเสียภาษี
ใช่
แต่ของเราเสียภาษี
ของเราเสีย
คุณดูสิอุตสาหกรรมรองเท้าเนี่ยเรากำไรจริงๆนะ margin เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็แค่ 7% เองนะ
ใช่ยิ่งจำนวนเยอะๆถ้าเป็น
7-8% เพราะ
Mass ยิ่งน้อยนะครับ
นะ ครับ ยิ่งน้อยลง
อืม ครับ
นะประมาณ 4-5% นี่ก็ถือว่าดีแล้วแต่เมื่อ
อืม
landed cost นี่นะทำให้การได้เปรียบทางการค้าเรานี่แทบไม่มีเลย
อืมใช่
ไม่มีเลยนะยกเว้นว่าทางรัฐบาลนะกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะ
ครับ
ก็ต้องเร่งมือนิดหนึ่งในการเจรจาไม่ว่า FTA ไทย EU เวียดนามทำโทษนะ FTA เวียดนาม EU ของเวียดนามก็เสร็จไปแล้วนะครับซ้ายเรียบร้อยแล้วนี่นะฮะแต่ของไทยยังไม่เดินหน้าไปไหนนะครับ FTA นะที่รองประธานาธิบดีเวียดอเมริกาที่เข้ามาเนี่ยเมื่อสัก
ครับอืม ครับ ยังเลยใช่ครับอืม
2-3 อาทิตย์นี้
ครับ
เยี่ยมเยียนประเทศเวียดนามกับสิงคโปร์ โดยผ่านประเทศเราไปเลยนะตอนนี้ก็
อืม <chuckles>
ได้ข่าวว่านะตอนนี้เวียดนามกำลังเจรจากับประเทศอเมริกาเรื่องรองเท้านะครับนะเรื่องรองเท้าด้วยถ้าเกิดว่าตลาดใหญ่ถ้าเกิดว่าเขาได้สิทธิประโยชน์ทางรองเท้าเข้าอเมริกาลดภาษี
ครับ ครับ อ๋อตลาดใหญ่ด้วยนะครับ อื มๆๆ
50% เนี่ยเรานี่ตายเลย
โอ้โฮเสร็จเลยนะครับ
นะ ก็คือจะเห็นว่าเวียดนามเขา aggressive มากอะ ในการเจรจาในการเดินหน้านะจะบอกว่าเขาเป็นประเทศเขาเพราะว่าเขาเป็น
เออใช่ๆ ใช่ๆ ครับ
อเมริกาหรือ EU จะทำธุรกิจกับประเทศประชาธิปไตยเท่านั้นซึ่งมันไม่ใช่ในเวียดนามนี่ไม่ใช่แต่ธุรกิจเขาเจริญไม่ใช่นะ
อืม ไม่ใช่ อืม
ในขณะที่ประเทศไทยยังติดกับอย่างนี้อยู่นะเดินหน้าของเราเดินหน้ากับจีนก็ไป 2 ก้าวถอยมา1ก้าวอเมริกาก็ไม่รู้ว่าจะไปกับใครนะครับอันนี้คื
ครับ อืม ครับ ใช่ๆครับ
อประเด็นใหญ่ๆที่ผมอยาก จะฝากถึงภาครัฐต้องชัดเจนและต้อง
อืมก็ต้องฝากถึงภาครัฐใช่ครับ
aggressive หน่อยนะครับ
อืมๆ
เนี่ยผมได้ข่าวมาวันนี้นะครับว่าตอนนี้จีนเนี่ยนะพยายามจะเข้าไปเนี่ยนะในกลุ่มการค้า
ครับ
CPTPP จะเข้าไปขณะที่ไทยเองเนี่ยนะแม้กระทั่งจะขอเข้าไปดูก่อนยังไม่ได้เลยคือยังไม่ได้ไฟเขียวจากภาครัฐเลยว่า
<chuckles> ครับ อืมครับ
เราจะเอายังไงขณะที่ทั่วโลกเขาเจรจากันไปหมดแล้วของเราไม่ทราบว่าติดขัดอะไรอยู่การที่ไม่
ครับ ใช่
aggressive ด้านนี้เนี่ยนะจะทำให้ เราสูญเสียความได้เปรียบทางด้านในการค้าไปเยอะมาก
ทำให้เรา แข่งขันกับเขาได้ลำบาก
ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ
วันนี้ประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศที่แรงงานถูก นะครับ
ใช่ๆ
เหมือนกับ 10 ปีที่ผ่านมาเราต้องแข่งขันกับนะประเทศท
ครับ ประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละครับ
ี่แรงงานเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ
<chuckles> ครับ
แล้วก็เราเสียเปรียบทางด้านในภาษีขาเข้าอีกนะที่ทำให้โอกาสที่เราจะลืมตาอ้าปากหรือจะอยู่รอดในยิ่งน้อยลงนะครับอันนี้คือสิ่งที่
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
อยากฝากไปถึงภาครัฐอันเดียวเนี่ยอันที่สองก็เรื่องซึ่งตอนนี้ดูมันว่ามันค่าเงินก็ค่อนข้างจะอ่อนแล้วเนี่ยนะฮะก็ช่วยดูแลค่าเงินแค่นั้นนะใช่
ครับ ครับ อืม
นะเพราะค่าเงินมันจะแข็งหรืออ่อนเนี่ยนะไม่ใช่ดูเฉพาะประเทศไทย
ครับ
ต้องดูกับเปรียบเทียบกับคู่แข่งขัน
อืม
นะประเทศอื่นมันก็อ่อนนะประเทศเราแข็งโดอยู่เจ้าเดียวนะทำให้การส่งออกมันก็ลำบากนี่พูดถึงเกือบทุกอุตสาหกรรมนะเขาฝากภาครัฐไปสองอย่างนะ
ใช่ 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 ใช่ครับโดยเฉพาะส่งออก อืมใช่ครับ
ส่วนในเรื่องนั้นผมไม่ต้องฝากแล้วเรื่องมันจะให้
ครับ
SME กู้ ซึ่ง
ครับ <chuckles> อันนั้นก็
มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าโครงสร้างของไอ้การเงินเราการเงินประเทศเรามันไม่สามารถจะหยิบยื่นให้กับอุตสาหกรรมเล็กๆได้เลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ว่าเพราะว่าถ้าผ่านทางด้าน
กระบวนการต่างๆ
process ทางด้านธนาคารนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะธนาคารเขามีผู้ถือหุ้นเขาอยู่ใช่ไหมเขาก็ต้องดูแลผู้ถือหุ้นเขาเนี่ยนะ
<chuckles> ใช่ครับ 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 ครับ
ไม่ว่ารัฐจะสั่งยังไงมันผ่านไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าภาครัฐเองต้องเปลี่ยน
ครับ
strategy คือทุกคนต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการ
ครับ อืม
ลงไปเอง
ครับอืม
ดูอย่างอเมริกาจ่ายเลยเป็นเช็คจ่ายให้ถึงเลยจริง่ๆนะโดยที่หลังจากนั้นค่อยไปคุยกับทางแบงก์หรือแบงก์ชาติให้เขา
ใช ครับ
back เป็นช่วยค้ำประกันหรืออะไรก็ได้เนี่ยนะฮะ
อืมใช่ครับ
ซึ่งแต่เรื่องนี้พูดก็คงไม่จบนะวันเอาสองเรื่องใหญ่ๆคือหนึ่งให้เขา aggressive ในทางด้าน
<chuckles> ยาว <chuckles> ครับ ครับ
การเจรจาและ
ครับ
CPTPP
อันนี้ก็สำคัญ
มีความจำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมส่งออกนะถ้าเกิดไปดึงดันไว้เราก็จะเหลือประเทศเดียวในแถบภูมิภาคนะฟิลิปปินส์ก็ขอเข้าไปร่วมเจรจาอินโดนีเซียก็ขอเข้าไปร่วมเจรจาแล้ว
ครับ ครับ ใช่ ครับ ก็ต้องฝาก
ขอเข้าร่วมเจรจานะ
อืม
ไม่ได้หมายว่าเข้าร่วมนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมหลังจากการขอเข้าร่วมไปเจรจา
ใช่ ครับ
นะไป negotiate กันแล้วต้องกลับมาที่รัฐสภา
ใช่อืม
อีกให้รัฐสภาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบใช่ไหมแต่แม้กระทั่งขอเข้าร่วมไปเจรจา
ครับ
เนี่ยวันนี้ผมดูข่าวเนี่ยกำลังดูข่าวของจีน
ครับ
นะฮะยื่นใบสมัครเข้าร่วม CPTPP อ่ะ
อืมครับ
โอ้โห แล้วไงใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เราไปติดกับอยู่กับ ไม่ทราบติดกับอยู่กับอะไรนะฮะแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาล
<chuckles> ครับ
ไม่สามารถที่จะ drive ภาคธุรกิจได้เพราะว่าประชาชนขาดความเชื่อมั่นรัฐบาล
ครับ อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ครับ
นะไม่เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอย่างเช่น CPTPP เนี่ยพอเข้าไปเนี่ยนะรัฐบาลก็ไม่กล้าเพราะเดี๋ยวก็มีฝ่ายค้านเอ๊ะทำไปเราต้องเสียเปรียบนะคนจนจะเสียเปรียบอุตสาหกรรมพื้นบ้านจะเสียเปรียบอะไรเนี่ยนะแต่เพราะว่ารัฐบาลไม่มีเครดิต
ครับ อืมๆๆ ครับ
นะครับ
ครับ
ที่จะพูดกับประชาชนว่าเนี่ยนะเราทำอย่างนี้เราได้อะไรเราเสียอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราที่ได้เราได้อะไร
อืม ใช่ ครับ
พูดไปประชาชนก็ไม่เชื่อ
อืม
ทำให้รัฐบาลไม่สามารถที่จะ
เดิน
ร้ายคือไม่ใช่ได้ผลักดันในยุทธศาสตร์ของชาติไปได้
ครับ
คือรัฐบาลถ้า
อืม ครับ
ประชาชนไม่เชื่อมั่นทำอะไรไม่ได้นะครับ
อืมๆ
นะดูมันเรื่องอย่างวัคซีนเนี่ยยังไม่รู้จะ2 เดือนที่แล้วไม่รู้จะวนกันยังไงเลยเพราะประชาชนไม่เชื่อไอ้นี่กลับมาถึงเนี่ยไอ้2ข้อนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ๆ ครับ ครับ
คืออยากฝากภาครัฐนะ
ครับ
ใจกล้าๆหน่อย
ครับ
นะครับเข้าไปเจรจากับเขาในอเมริกาใน EU
ครับ
นะครับให้โดยเร็วมิฉะนั้นแล้วภาคธุรกิจไม่ใช่อุตสาหกรรมรองเท้าอย่างเดียวนะ
อืม ครับ
อุตสาหกรรมอีกเยอะแยะเลยที่จะส่งไปเนี่ยนะ ในยุโรปในอเมริกาแล้วก็ หรือในญี่ปุ่นเองเนี่ยนะ
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้สังเกตดูนะครับเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
นะก่อนที่4ปีกว่าที่แล้วก่อนที่ทรัมป์จะมานะครับ
ครับ
อุตสาหกรรมเกือบทุกอุตสาหกรรมไปถอนไป อยู่ที่เวียดนามมาเลหมดเลย
อืมอืมๆๆ
นะเพราะว่าเราไม่กล้าที่เข้าไปเจรจาตอนนั้นยังเป็น ยังไม่เป็น CPTPP ยังเป็น TPP อย่างเดียว
ครับ
นะยังเป็น Trans-Pacific Partnership อย่างเดียว
อืม
ยังไม่มี CPTPP
ครับอืม
ตอนนั้นอุตสาหกรรมถอนไปเยอะอุตสาหกรรมรถยนต์อะไรเนี่ยเราเสียเปรียบเรารู้สึกนะเราสูญเสียอุตสาหกรรมไปเยอะเลยนะครับ
ครับ
แต่หลังจากทรัมป์มาก็ดีหน่อยสำหรับคนไทยสำหรับเรานะ
<chuckles>
จะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเลยเขาก็เลิก
ครับ <chuckles> ครับ
นะ TPP ไป
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีของเรา
อืมๆๆ ครับ
ที่จะเข้าร่วมเจรจาการทางการค้าอีกครั้งหนึ่ง
อืม ดีครับ <chuckles>
นะครับ อันนี้คือต้องฝากไว้สองข้อนะครับ
โอ้โฮดีก็ ครับ ครับ ครับก็ต้องขอบคุณมาก
เรื่องการเจรจาทางการค้า
ครับ
และกับค่าเงิน
ครับ
ครับครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานกลุ่มอุตสาหกรรมรองเท้าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาพูดคุยและก็ให้ความรู้นะครับในเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมรองเท้าในวันนี้นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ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 ก็ขอบคุณคุณคมสันมากดรคมสันมากนะครับขอบคุณมากที่ให้โอกาสผมมาเปิดใจพูด
ก็แล้วก็ ครับ ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
รายการ FTI Podcast วันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมและคุณธำรงขอลาไปก่อนขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พบกับรายการ FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทยได้ใหม่ในตอนหน้า ทางช่อง FTI Podcast ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ